สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุนารี เปิดปมรักร้าว พร้อมพูดครั้งแรก หลังเลิกวาวเตอร์ ลั่น ไฟมันแรงมาก เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนต่างตกอกตกใจไปตามๆกัน หลังสุนารีได้ออกมาโพสต์ได้เลิกลากับสามีแล้ว พร้อมทั้งยังลบรูปเกลี้ยงไอจีหลังคบหามานานกว่า 10 ปี ทั้งที่ยังจดทะเบียนสมรสด้วยกันเรียบร้อย ล่าสุดตัวแม่นักร้องลูกทุ่งอย่างสุนารีราชสีมา นั้นก็ได้เปิดปมรักร้าว ยอมพูดแล้วหลังเลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าววาวเตอร์ โดยงานนี้ทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้มีการพูดคุย ได้ให้ข้อมูลว่าตามที่สุนารีโพสต์ แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีมาพูดเองเร็วๆนี้ จะออกมาพูด แต่ก็ต้องมีระหองระแหงกันจริง แต่มีประโยคนึงที่คนใกล้ชิดบอกว่า ตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่ ไฟมันแรงมาก เพราะทะเลาะกันหลายครั้งแล้ว ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ